สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่วงสร้างเกราะให้จิตใจสร้างไลฟ์สไตล์ให้ตัวเองในตอนคุณค่าของตัวเรา คุณเคยรู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยหมดคุณค่าในสายตาของใครบางคนบ้างไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก คนในครอบครัวหรือเพื่อน เพื่อนร่วมงาน มันเป็นความรู้สึกที่เข้ามาบั่นทอนจิตใจเราเป็นอย่างมาก บางทีก็ทำให้เราหมดความมั่นใจไปเลย ว่าไหมคะ หลายๆคนอาจพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้รับการยอมรับกลับมา แต่ว่าบางครั้งมันอาจไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะเมื่อเรายิ่งพยายามเอาใจพวกเขาเหล่านั้นมากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ตัวของเราดูด้อยค่าลงนะคะ มันยิ่งทำให้พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรกับเรา เราก็ยังคงอยู่เคียงข้างพวกเขา เราก็ยังคงอยู่ตรงนั้น เราไม่ไปไหน ไม่ไปไกลจากเขานั่นเอง มันจึงทำให้เขาไม่เห็นคุณค่าของเรา แล้วเราควรทำอย่างไร เมื่อรู้สึกว่าเรากำลังหมดคุณค่าในสายตาคนอื่น เราควรถอยออกมาบ้างค่ะ ให้โอกาสให้พวกเขาทั้งเขาและเราได้หายใจบ้าง รวมทั้งให้เขาได้ทบทวนสิ่งต่างๆบ้าง การถอยไม่ใช่การเล่นเกมหรือการประชดประชันนะคะ แต่มันเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราเอง ถอยมาเพื่อรักตัวเอง ดูแลตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ทำสิ่งที่มีความสุขให้กับตัวของเราเองบ้างค่ะ พอมาถึงตอนนี้ดิฉันอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปถึงอดีต ในตอนที่เรายังเป็นเด็กๆ เมื่อเราได้ของเล่นมาใหม่ เราก็จะเล่นกับมันแทบทุกวัน มันสำคัญที่สุดว่าไหมคะ เมื่อเวลาผ่านไปเราก็รู้สึกเบื่อ แล้วไม่อยากเล่นกับมันจนถึงขนาดไม่อยากหันกลับไปมองมันด้วยซ้ำไป จนกระทั่งเมื่อวันหนึ่งเจ้าของเล่นชิ้นนั้นหายไป เราถึงได้รู้ว่ามันสำคัญและเราผูกพันกับมันมากมายขนาดไหน และอยากได้ของเล่นชิ้นนั้นกลับมามากเพียงใด กับความสัมพันธ์ก็เช่นกันค่ะ เมื่อเราอยู่ใกล้กับใครตลอดเวลา เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเขา จนกระทั่งพวกเขาหายไป เราจึงรู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นมีคุณค่ากับเรามากเพียงใด ดังนั้นการถอยออกมาจึงเปรียบเสมือนการเตือนให้พวกเขารู้ตัวและเห็นคุณค่าของเราอีกครั้ง และเมื่อนั้นพวกเขาก็จะเริ่มหันกลับมาและเห็นคุณค่าของตัวเรา แต่การถอยออกมาไม่ได้หมายความว่าเราต้องหายไปจากชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ เพียงแค่เราต้องลดความพยายามเอาใจพวกเขา เลิกติดต่อกับเขาแบบถี่ๆ ให้เว้นระยะห่างลงบ้างนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือ หันมารักตัวเองมากขึ้น ให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น พัฒนาตัวเราเองให้ดีขึ้น โดยการใช้เวลาไปกับสิ่งที่เรารักและมีความสุขกับมัน พัฒนาสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น ให้เวลากับสิ่งที่เรารักและมีความสุขกับมัน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สร้างความรู้สึกดีๆกับตัวของเราเอง เมื่อเรารู้สึกดีกับตัวของเราเอง เราก็จะมีพลังบวกและมีแรงดึงดูด คนรอบๆข้าง ให้กลับมาสนใจเราโดยธรรมชาติ เมื่อเรามีความมั่นใจ มีความสุข พวกเขาเหล่านั้นก็จะสังเกตเห็นมัน และอยากเข้ามาใกล้ๆเราอีกครั้ง นี่คือพลังแห่งการถอยห่าง เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวของเรานั่นเอง ถ้าใครกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ลองนำไปใช้ดูได้นะคะ ได้ผลอย่างไรกลับมาคอมเมนต์บอกผู้พูดบ้างนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากไว้นะคะ ไม่มีใครเห็นค่าตัวของเราไม่เป็นไร แต่ตัวของเราอย่าด้อยค่าของตนเองเป็นพอ เมื่อเราถูกด้อยค่าจงหันกลับมารักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเราเอง เติมพลังให้กับตัวของเราเอง เพราะเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดก็คือตัวของเราเองนั่นเองค่ะ